สี่สามสองครับ
อ่าไบเบิ้ลบิวคะวันนี้
อ่าไบเบิลบิวครับสำหรับงานวันนี้ครับผมพูดถึงงานวันนี้หน่อย
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับผมก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับผมแล้วก็จริงๆนึกว่าเป็นงานแบบว่า <laughs> นึกว่าก็ใช่นึกว่าเป็นงานไลฟ์แบบว่าที่ที่เราเคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยไม่ได้คิดว่าจะมีพวกพี่ๆสื่อมาเยอะขนาดนี้ก็ก็ทำให้ตื่นเต้นขึ้นมาเยอะเลยครับผม
<laughs> งานปกติ <laughs>
แล้วเห็นกิจกรรมวันนี้จะมีอะไรบ้างคะแบบ
ก็เรา <chuckles> ใช่ <laughs>
ก็ต้องรอติดตามดูในไลฟ์ครับ แต่ก็พวกเราก็จะทำให้สนุกที่สุดครับ
ก็น่าจะเดาได้นะว่าเรามาที่ที่ไหนนะ
ใช่
พร้อมไหมคะพร้อมไหม
โอ้อยู่แล้ว
พร้อมครับ พร้อม พร้อมมาก
อ่ะ
แล้วนี่สาย
ปกติเล่นกีฬาแบบนี้ไหมคะเล่นกิจกรรมแบบนี้ไหม
ปกติผมอ่าถ้าว่างๆนะผมจะชวนเพื่อนไปขับรถ drift กันนะผมแต่ว่าโกคาร์ทไม่ได้เล่นมานานแล้วครับก็อยากอยากแบบว่ามาลอง
อืม
<chuckles> ใช่
เรา
<laughs>
ใช่
ก็เป็นสายความเร็วอยู่นะใช่ไหม
ก็นิดหน่อยครับผม
<chuckles>
แล้วบิวล่ะคะ
ของบิวก็ เอ่อ ชอบขับรถอยู่แล้วครับ แล้วก็ เอ่อ ที่ ที่พัทยาเขาก็มีสนามโกคาร์ทแบบนี้ เวลาตอนอยู่ชลบุรีก็กลับไปเล่นกับเพื่อน อะไรเงี้ยครับ
อืมแสดงว่าวันนี้ก็คือพร้อมเต็มที่
พร้อมครับ ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุ ก่อน <laughs> ไม่มีหรอก
อ่าไม่มีไม่มี อ่ะพูดถึงเรื่องของการช้อปปิ้งของเราหน่อยสิไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเราเป็นยังไงบ้างเอ่ย
อืม
โอ้
เอ่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นออนไลน์
<chuckles> เอาใครก่อน
ช้อปปิ้ง
<chuckles> โอเค
อ่าช่วงนี้ช็อปอ่ากล้องฟิล์มเยอะอยู่ครับผมช่วงนี้แบบว่ากำลังอินกับกล้องฟิล์มกับกับฟิล์มนะครับผมน่าจะซื้อฟิล์มมาหลายม้วนอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ถ่ายหรือเปล่าครับผม
อืม <chuckles>
แต่อย่างของบิวนี่คือคติประจำใจอะไรนะชอบก็จัดประหยัดทำไมใช่ไหมอ่ะ
เอ่อ ชอบก็จัดประหยัดทำไมครับแต่ก็
เออ
รู้สึก คำนี้ใช้ ใช้ ใช้บ่อยไปแล้ว ก็ต้องประหยัดลงบ้าง แต่ก็ต้อง ต้อง ต้องใช้ ต้องช็อป แล้วเพราะว่าเราเป็นสายช็อปอยู่แล้ว อะไรเงี้ย
แต่วันนี้โปรแรงขนาดนี้นี่คือยังไงเอ่ย
โอ้ ใครจะอดใจไหวอะ
ใส่ใส่ตะกร้าไว้เต็มเลยไหมคะตอนนี้
<chuckles>
เล็งอะไรไว้บ้างคะ
เออ ช่วงนี้ก็ เอ่อ เน้นบำรุงหน้าอย่างเดียวครับ ก็เน้นเป็นในทางแบบครีมบำรุงเซรั่มนู่นนี่นั่นเลยครับ
อ๋อแต่ทางทางนู้นก็คือเป็นอุปกรณ์กล้องฟิล์มใดๆแต่ทางนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์หน้าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
<chuckles> ครับผม
มีให้อวดทุกอาทิตย์ครับ <chuckles>
มีแนะนำกันไหมคะแบบว่าเออตัวนี้ดีอันนี้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อช่วงนี้ต้องเก็บอ่าสต็อกฟิล์มไว้นะเพราะราคามันขึ้นแล้ว <chuckles>
<laughs> เก็งกำไรเวอร์
ใช่
อ่ะแล้วถ่ายอะไรเป็นพิเศษไหมคะเวลาแบบว่าใช้กล้องฟิล์มคะ
อ๋อคือก็พกไปอ่าตอนเราไปอ่าคือเราเพิ่งมี World Tour กันนะครับแล้วก็ผมก็พกแบบว่ากล้อง
อืม
compact ไปเพื่อจะไปถ่ายแบบว่าเก็บอ่าความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยครับใช่กไปถ่ายเพื่อนๆถ่ายเวทีถ่ายพวกพี่ๆทีมงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความทรงจำ ตอนนี้ก็เหมือน เอ่อ แพร่กระจายไปเรื่อย ๆ ครับ ก็นักแสดงใน
ใช่
KinnPorsche หลายคนก็เริ่มมีกล้องฟิล์มเป็นของตัวเองกันแล้ว
อยู่ดีๆก็มีแบบว่า ใช่กล้องฟิล์มครับ
อ่ะชวนให้แฟนๆมาแบบว่าช้อปปิ้งกันเนี่ยโปรแรงขนาดนี้
อา
ใช่ครับผมถ้าอย่างที่คุณจักรพันธ์ชอบพูดนะครับถ้าชอบก็จัดประหยัดทำไมนะครับผมโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้น่าแรงที่สุดและแรงมากเลยครับผมแล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาช็อปกันให้มันๆเลยนะครับ
แรงมาก ใช่ แล้วก็ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เขามีโพรโมชันเยอะแยะเลยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาช็อปกัน ก็รับรองว่าไม่มีอะไรสนุกกว่าการใช้เงินแล้วครับ <laughs>
เออไม่เบางั้นถามถึงเรื่องที่เพิ่งกลับจาก World Tour นิดนึง เป็นยังไงบ้างเอ่ย
เหนื่อย <laughs> ไม่แต่ว่าก็คือเหนื่อยแต่ว่าก็สนุกมากๆครับผมเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยคิดว่าจะมีในชีวิตเลย
โอ้ <laughs> อืม สำหรับตัวผมเอง ผมรู้สึกว่าผมกลับมาแล้วผมเหงาอะ
อืม
รู้สึกว่าตอนมี World Tour อยู่มัน มันแบบมันมีแต่ความวุ่นวาย มันมีความเหนื่อย ทุกคนได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ แต่พอมัน มันเสร็จหมดแล้ว เราก็กลับมาบ้าน เราก็รู้สึกว่า คิดถึงเสียงวุ่นวายนั้นจังเลย อยากให้กลับมาอีกครับ
เฮ้ยเขาเขาบอกว่าเหงาเหมือนกันนี่แสดงว่าคือที่นู่นสนุกสุดๆเลยใช่ไหมเนี่ย
สนุกมากครับ
อืมอืม
แสดงว่าจะต้องมีแบบ
เหงาแบบนี้ต้อง
ต่อต่อไปหรือเปล่าเอออันนี้คือเพิ่งจะ
เรา
เอ่ออ
ห้าประเทศไหม
I don't I don't know <laughs>
มไม่รู้ครับ <laughs> อาจจะ
มีเสียงเรียกร้องมาเยอะไหมคะที่จะให้เราแบบไปต่อ
โอ้โหมา
โอ้มี มีมีครับ เยอะมากครับ
ใช่
ก็พวก พวกเราก็ ก็อยาก อยาก อยากทำต่อเหมือนกัน อะไรเงี้ย แต่
ประทับใจอะไรบ้างคะพี่ไป
โอ้คือ
โอ้อย่างแรกเลยก็
อ่าอย่าเชื่อ
ก็เป็นแฟน แฟนคลับครับที่ไปให้กำลังใจ แล้วก็ เอ่อ ทุกคนเนี่ยน่า น่ารักกับพวกเรามาก แล้วก็พวกเราเนี่ยทำเต็มที่ แล้วก็ผมเนี่ยภูมิใจในตัวทีมงานทุกคน แล้วก็ตัวนักแสดงเองด้วยครับ
อืม ใช่คือของผมประทับใจก็อย่างที่ที่บิวพูดก็คือแฟนๆแล้วก็ทีมทีมอ่าทีมงานไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือว่าทีมที่อ่าทีมผู้จัดหรือว่าทีมอ่า Be On Cloud ของเราเองอะคือผมภูมิใจแล้วก็ประทับใจทุกๆคนมากที่แบบว่าในช่วงเวลาที่วุ่นวายอย่างที่บิวพูดมันก็จะมีเวลาแบบที่คนทุกคนแบบว่าฮึบขึ้นมาแล้วก็ทำให้มันออกมาดีให้ได้ครับผม
อืม
เหมือนอันนี้ก็คือเราแบบว่ากลับมาเพิ่มพลังตัวเองเหมือนพักนิดนึงหรือเปล่าเพื่อเตรียมอะไรต่อหรือเปล่า
อืม
<laughs>
<laughs> อ่า
ใช่ก็เหมือน เหมือนได้กลับมาพักผ่อน แล้วก็ เอ่อ ช่วงนี้พวกเราก็ลุย ลุยสายงาน ลุยสายงานอย่างเดียว แล้วก็ เอ่อ อยากจะทำพรอเจกต์ใหม่ ๆ เหมือนกันครับ อืม
อ่าแล้วงานเขาดาวน์นี่อะไรยังไงบ้างเอ่ย
อย่างปีใหม่นี้ที่หินกันมา
อ๋ออันนั้นคือแบบว่าแค่แค่ hint
Hint เฉยๆ
นิดหน่อยครับผมเพราะไม่อยาก spoil ครับผมเอาไว้แค่นั้นก่อน
เอาไว้แค่นั้นก่อน
แสดงว่ามันจะต้องยิ่งใหญ่
ครับ
<laughs>
<laughs>
เอาไว้แค่นั้นก่อนแต่ต้องยิ่งใหญ่ใช่ไหม
ไม่บอกเลยไม่บอกอะไรเลยไม่ใบ้อะไรเลย
บอกบอกไม่ได้จริงๆครับผม
โอ้ พวกผมก็รู้เท่ากันทุกคนนะครับ <laughs>
<laughs>
เราจะขนาดมือว่ายิ่งใหญ่แค่ไหน เขาบอกงานในฮองานในฮอ
เออเขาบอกงานจัดในฮอลล์โป
ในหอ
เอาโปบอกงานจัดใน
อ่า
ประมาณนี้
ฮอลล์
หรือเปล่า
เออ
ไม่เท่ากันเลยเหรอ
เอา save ไว้ก่อนนะบอกว่า
<laughs> เซฟไว้ก่อน
save ไว้ก่อน
ประมาณนี้
ต้องถามว่าเราเตรียมอะไรพิเศษด้วยหรือเปล่าดีกว่าเพราะว่า special เลยนะส่งท้ายปีใด
อืม
โอ้อ่า
โอเค ก็เป็นแบบช่วงเทศกาลอะเนาะ ก็อยากจะมอบส่งความสุขให้ทุก ๆ คนก่อน ก่อนปีใหม่เนาะ ก็อยากจะ ทำอะไรเซอร์ไพรส์เล็ก ๆ น้อย ๆ ให้ทุกคนได้เห็นกันครับ
เล็กๆน้อยๆ
<laughs> เล็กน้อย
ๆเล็กน้อยจริงๆใช่
ครับผม
เล็กน้อยจริง
ไหม
ๆ เล็กน้อยจริง
ใช่ครับ
ๆ
แล้วจากแล้วจากนี้อะคะเราจะมีอะไรที่แบบว่าเตรียมไว้ให้เจอกับแฟนๆอีกไหมเอ่ย
จากนี้เหรอ อะ
<laughs> จากอ่า
มีอะไรเปล่า?
ก็อย่างที่รู้นะว่าเรากำลังจะได้ไปอ่าต่างประเทศอีกทีหนึ่งครับผมแล้วก็ได้ไปสิงคโปร์ก็ ตื่นเต้นที่จะได้ไปเจอแฟนๆ
อืม
ผมแต่ว่าคือจริงๆผมไม่กล้าพูดเพราะว่าไม่รู้ว่าสามารถพูดอะไรได้บ้าง
<laughs>
แล้วก็ เรายังมีโปรเจกต์ครับผมเรามีโปรเจกต์อ่า ในอนาคตอยู่แต่ว่าคือพูดไม่ได้จริงๆตอนนี้
พูดไม่ได้จริงๆครับ
ไบเบิ้ลพูดไม่ได้บิวพูดได้ไหม
<laughs> เขาบอกว่าพูดไม่ได้ผมก็ไม่น่าพูดได้
โอเคงั้นฝากแล้วกันเนาะ
ครับ
ฝากให้ติดตามพวกเราค่ะ รวมถึงงานวันนี้ด้วย
โอเค
Uh, I can do it in English. Right.
โอเค ก็เอ่อสำหรับงานวันนี้นะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เอ่อ Sale Fest นะครับ ก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันนะครับ แล้วก็ในไลฟ์วันนี้สนุกแน่นอนครับ เอ่อ แล้วก็มีโปรเจกต์ถัดๆไปจะมีอะไรผุดขึ้นมาอีกไหม ก็สามารถรอติดตามได้ของทาง Be On Cloud เลยครับผม
All right, guys, don't forget to follow us on uh, Be On Cloud social media channels. And for today, eleven eleven sale for Central and Robinson. Don't forget to come watch the live and have fun with us. As you can see, we're at a go-kart, so you can guess the activity. So um, please come and support us.
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อิน insert